ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ One Day Trip ของแม่พากินลูกพาเที่ยวนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรกของเรานะคะ ก็ One Day Trip วันนี้มาที่แรกก็คือที่ไหนคะเด็กๆ สวนอะไรคะลูก สวนนงนุชค่ะ
นุช
ใช่ค่ะ วันนี้เด็กๆมาดูอะไรคะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นะวันนี้นะคะก็เด็กๆแล้วก็แม่เพิ่งเคยมาที่สวนนงนุชที่เนี่ยก็คือครั้งแรก ใช่ไหมคะ เรามากันครั้งแรกเนาะเดี๋ยววันนี้
แล้วหลงทางด้วย
อ๋อหลงทางด้วยใช่ไหมใช่เพราะเปิด GPS มาก็หลงทางนะคะ เสียเวลาขับรถมา1 ชั่วโมงกว่าๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้จะมาดูว่าในสวนนงนุชนะคะ ปี 2021 เนี่ยมันมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างเพราะว่าแม่ต้องบอกว่าไม่เคยมานะ
แม่ครับผมชอบไดโนเสาร์มากเลยครับ
ครับ มันชอบไดโนเสาร์มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะพาเพื่อนๆชมก่อนชมสวนนงนุชก่อนว่ามีอะไรบ้าง
โอ้
มา น้ำมนต์เรามาดูสวนตะบองเพชรก่อนไหมนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสวยๆที่สวนตะบองเพชรก่อนดีกว่า นี่เด็กๆเห็นไหมคะ มีกระบองเพชรนี่
ของจริงเหรอ
ของจริงค่ะห้ามจับนะคะลูกอันนี้ดูแต่ตาแต่ว่านี่
เพราะว่ามันจะเต็ม
สวยมากเลย เห็นไหมคะ
มีอันนึงด้วย
อันไหนลูก เด็กกลัวเหรอคะไหนรีวิวซิรีวิวซิกลัวเหรอคะ
กลัวหนามอ่ะ
กลัวหนามเหรอคะลูกก็อย่าจับนะเนี่ยถ้าจับแล้วหนามมันก็จะทิ่มมือใช่ไหมห้ามจับ
นี้เลยอะครับแม่มาดูตรงนี้แล้ว
ดูแต่ตาอะไรนะ ดูตรงไหนอะยังรีวิวกระบองเพชรยังไม่เสร็จเลย
เค้กนนด้วยนะฮะมีเขาเค้กจะบอก
มีอะไรนะลูก อ๋อเป็นกระบองเพชรคัพเค้กกระบองเพชรคัพเค้กสวยนะลูกน่ารักไหม
แม่มาดูตรงนี้
นี่เดี๋ยวก่อนยังไม่ถ่ายยังไม่จบเลยอ่ะดูก่อนนี่สวยมาก ชอบมากอ่ะ
ฮานน
อันนี้นะคะ มันคือต้นอะไรไม่รู้แบบว่าสูงๆต้นกระบองเพชรนะคะลูกนี่เขาก็จะบอกว่า
เขาบอกว่าห้ามวิ่ง
ไหนมาอ่านไหนมาอ่านให้ฟังหน่อยสิอ่านให้ฟังหน่อย
ห้ามวิ่งหรือปีนในบริเวณนี้
ฮะ ห้ามวิ่งใช่ไหม
ใช่
ลูก
ถ้าเกิดว่ามันโดนหนามที่มาแม่จะทำยังไงอะครับ
มนโดนหนามกระบองเพชรที่แม่ก็พามนไปโรงพยาบาลสิครับลูก
แม่มาดูตรงนี้มันต้องใช้กี่ชั่วโมงเหรอคะแม่มาดูตรงนี้แล้วมันต้องใช้กี่ชั่วโมงมาดูตรงนู้นน่ะ
ครับ ดูตรงไหน ตรงไหนเดี๋ยวก่อนแม่เห็นมุมนี้สวยนี่มุมนี้สวยมาถ่ายรูปมุมนี้กันดีกว่า นี่มาถ่ายรูปมุมนี้แม่บอกว่ามุมนี้สวยมากมุมนี่พี่หอมมุมนี้สวยมากเลยเหมาะกับการถ่ายรูปมาลองยืนแชร์เดี๋ยวแม่ถ่ายให้สวยๆค่ะ และนี้นะคะเมื่อกี้เราอยู่จากโซนกระบองเพชรมาใช่ไหมคะเดินเลยมาหน่อยก็จะถึงตัวนี้โซนไดโนเสาร์นะคะ ที่เด็กๆเราคอย พี่หอมถึงยัง โซนถึงโซนไดโนเสาร์ยังคะลูก มนครับไม่ปีนครับลูกไม่ปีนครับมนครับไม่ปีนครับลูกเขาห้ามปีนครับ
เราสามารถ
ลงมาครับลงมาลงมา ลงมาค่ะ นี่เด็กๆเจอแล้วเราถึงโซนไดโนเสาร์นะคะ
อันนี้
ครบทุก12สายพันธุ์เลยเขาบอก ว้าว น่ากลัวไหมเนี่ยฮะ อยู่ตรงนั้นอยู่ไหนแม่ถ่ายรูปให้แม่ถ่ายรูปให้ค่ะ ไปแล้วนะคะเด็กๆไปนู่นแล้ว วิ่งกันไม่รอแม่กันเลยนะคะลูก มาแอบไว้นี่ลูกขาไม่ใช่อย่างนั้นค่ะลูกเอามยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนอยู่ในมือนี่เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้จะได้ดูเหมือนตัว ไดโน ไนคลัส เอ้ยไม่ใช่ไคโนไนคลัสนะคะลูกอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะลูก นี่เรายังเดินโซนไดโนเสาร์ไม่ครบเลยนะคะลูก
เฮ้ยขึ้นไปข้างบนไหม
ฮะ คืออะไรลูก เดี๋ยวข้างบนมีอะไรเดี๋ยวแม่ดูก่อนอ่ะ อ๋อข้างบนเขามีพระประจำวันเกิดมีศาลาเทวดามีหอระฆังมีหุบเขาไดโนเสาร์ข้างบนด้วยนะคะ
ไปหุบเขา
ลูก ลงมาเถอะเราเดินข้างล่างก่อนไหมคะ
ไม่อยากไปดูนั่นก็
แวะพักกินน้ำก่อนไหมคะดูเหงื่อสิมนอยู่น้ำยังครับลูก
เธอทำการกระโดดใส่
มองครับ ฮะพี่เหรอ กินน้ำก่อนไหมอ่ะ
พักเหนื่อยอยู่นะคะแล้วใครไปชนใบทอ
เรามาเที่ยว one day trip เนี่ยเราจะต้องบริหารจัดการเวลาดีๆค่ะลูก
ไม้อ่ะ
ฮะ
มีเราตรงนู้นน่ะมันมีดอกไม้อ่ะ
ไม่ใช่หรอกมันไม่ได้มีดอกมันมีดอกไม้แต่ที่ลูกอยากไปเพราะว่ามีของเล่นใช่ไหมแต่มันร้อนมากเลยนะคะลูก
ไม่เป็นไร
สวนนงนุชเนี่ยเขามาเขาต้องมาดูอะไรนะเขาต้องมาดูดอกไม้ใช่ไหม ดูดอกไม้ก็ดูไดโนเสาร์เราดูแล้วเนาะเราต้องมาดูโซนจัดสวนดอกไม้สวยๆอะลูก เรายังไปไม่ถึงเลยนะคะ
แม่ไปดูเดี๋ยวของเขามันจะเล่น เราจะออกไปตรงนู้นแล้วไปกันเลย
แต่วันนี้นะคะแดดร้อนมากแต่ก็คือ สวย อ่ะเด็กๆก็เล่นกันแบบไม่กลัวร้อนกันเลยนะคะ นี่เขาก็มีแบบว่าของเล่นมีอะไรให้นั่งถ่ายรูปไหมคะลูกสวยๆอะค่ะ
ขึ้นตรงนี้ ไม่ดูสิ
ไม่ ลูกค้ามาสวนนงนุชอะมาสวนนงนุชอะเขาก็ต้องมาดูนี่ดอกไม้สวยๆอะไรค่ะไม่ใช่มาเล่นนะคะลูก อันนี้เขาไว้ถ่ายรูปสวยๆได้ค่ะ
มาดูตรงนี้ก่อน
ดูดิสีเสื้อก็กลืนกับสีของเล่นกันไปหมดแล้วนะ ถ่ายรูปค่ะ
นี่ไงแมงมุมดีกว่ามาแมงมุมเร็ว
ถ่ายรูปตรงนั้นแหละตรงนี้แหละตรงนี้จะแหละ5 4 ลูกขาเราไปถ่ายสวนดอกไม้กันดีกว่าค่ะลูก อันนี้นะคะการ มาทริปของแม่ครั้งนี้ ก็คือมันจะผิดแผนกันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถวางแผนได้นะคะ อันนี้จริงๆที่คิดเอาไว้เนี่ยก็คือว่าพอมาถึงแล้วก็จะได้ถ่ายแบบสวนดอกไม้สวยๆนะ แล้วเนี่ยอันนี้คือฮะพี่หอมครับ มาสวนนงนุชเราต้องไปถ่าย ดอกไม้สวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ต้องขับรถไปสวนดอกไม้
ค่ะ
ต้องขับรถไปสวนดอกไม้
ลูกขาแต่ว่าวันนี้เรามาเที่ยวกัน one day trip อะเราต้อง คำนวณเวลาดีๆนะคะลูกเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นไม่ทันนะเดี๋ยวเราจะต้องไปเมืองไอติมอีกไม่ใช่หรอ
แม่นะ ของกำลังจะขับรถ
ถ้าลูกใช้เวลาที่นี่นานนะคะเราจะไปที่อื่นกันไม่ได้นะคะลูก ไปดูดอกไม้กันเร็ว รอบที่หนึ่งนะคะรอบที่หนึ่งยังไม่มา
แม่ดูสิ เดี๋ยวพี่จะเป็นคน
เด็กๆคะ ไปแล้วค่ะงั้น
คนพูด ฉักไป
ดูนะคะวันนี้แม่จะสำเร็จไหมเนี่ยลูกแม่จะไปถ่ายสวนดอกไม้ค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราไปเมืองไอติมไม่ทันนะคะลูก
ไปด้วยก็ได้
ไปค่ะเรามีหลายที่เราต้องไปนะคะวันนี้เราต้องทำเวลาเอาหยุด
เฮ้ย
<laughs> แม่บอกว่าเราต้องทำเวลาเราต้องไปมาพัทยาเราต้องมาเที่ยวหลายๆที่ค่ะลูกค่ะ
ไปไหนคะ
งั้นเด็กๆเล่นกันอยู่ตรงนี้นะคะแม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะเราก็ พาเด็กๆออกมาจากโซนของเล่นได้แล้วนะคะตอนนี้แม่ก็อยากมาดูสวนสวยๆนี่นะคะ เขาบอกว่าสวยมากแล้วก็ เดี๋ยวเราจะแวะถ่ายรูปกันตรงนี้นิดนึงนี่ข้างหลังแม่นี่อันนี้นะคะสวยมากเห็นไหม ตรงนี้ชื่อว่า Butterfly Hill นะคะ สวยนะดูสิ ด้านหลังแม่อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดเข้าไปที่สวนไดโนเสาร์แต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ได้เข้าไปแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะคะเราก็จะต้องไปสถานที่อื่นอีกนะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้ามากับเด็กเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบว่าอาจจะเก็บ รีวิวหรือว่าสถานที่สวยๆให้ได้ครบหมดนะคะแต่ว่าเราจะมาดูกันว่าในวันนี้เที่ยวพัทยากันได้ทั้งหมดกี่ที่นะคะในวันเดียว บ๊ายบายสวนนงนุช <laughs>